กำแพงนี้ฝังคนเป็นไว้หลายพันชีวิต ใบหน้าที่สยดสยองที่อยู่บนผนัง ถ้าใครไม่อยากฝันเห็นใบหน้าแบบนี้ รีบกดหัวใจให้ช่อง AD เดี๋ยวนี้ มันเหมือนขอความช่วยเหลือหรือกำลังร้องไห้ บ้างก็ยื่นแขนออกมาจากผนัง ราวกับว่าพยายามจับคนเข้ามาใกล้ แม้แต่เฉินต้าจีที่เคยเห็นผีจริง ๆ มาแล้ว เห็นกำแพงนี้ก็ตกตะลึง ศาสตราจารย์หมาก็ไม่คุ้นชินกับสถานที่ที่น่าสะพรึงกลัวนี้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเทาว่าตามการวิจัยของเขา คนเหล่านี้ถูกฝังทั้งเป็น จากที่ขุดมาหลายวัน ผนังมีความหนาอย่างน้อย 3 เมตร สูงราว 10 เมตร ยังไม่สามารถคำนวณความลึกได้ แต่ตอนนี้ขุดไปแล้ว 500 เมตร เฉินต้าจีได้ยินสิ่งนี้แล้วถอนหายใจ ใครกันที่ใจร้ายขนาดนี้ ศาสตราจารย์มาบอกว่า จากสถิติจนถึงปัจจุบัน มีผู้เสียชีวิตราว 2,000 คน เสี่ยวจิ่วขมวดคิ้ว แล้วนำเข็มทิศออกมา เข็มทิศหมุนด้วยความเร็ว เฉินต้าจีเข้ามาถามว่าหาผีเจอไหม เสี่ยวจิ่วส่ายหัว เข็มหมุนเร็วแปลว่ามีพลังงานหยินจำนวนมากอยู่ใกล้ๆ แต่ไม่มีสิ่งชั่วร้าย หลังจากได้ยินเฉินต้าจีก็พึมพำว่าคนตายมากมายขนาดนี้ ไม่แปลกที่พบพลังงานสูง แต่ถ้าไม่มีวิญญาณชั่วร้าย นั่นแปลว่ามันเกิดจากแมลงที่เสี่ยวจิ่วพูดถึง เรามาระเบิดกำแพงนี้กันเถอะ เสี่ยวจิ่วส่ายหัว ทำไมเฉินต้าจีต้องทำตัวเหมือนหัวขโมย ศาสตราจารย์หมายังบอกอีกว่าหากไม่มีทางอื่นจริง ๆ การระเบิดก็เป็นไปได้ นี่เป็นสาเหตุที่ฉันยังไม่รายงานเรื่องนี้ จึงชวนพวกคุณมาดูก่อน ทันใดนั้นก็มีเสียงเรียกดังมาจากนอกถ้ำและมีบางอย่างบินอยู่บนท้องฟ้า หลังจากที่ทุกคนได้ยิน ก็รีบวิ่งออกจากถ้ำลมและหิมะข้างนอกเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ดวงตาขนาดยักษ์อันน่าสะพรึงกลัว มีร่างกระดาษสองร่างลอยลงมา พร้อมเสียงหัวเราะแปลกๆ นี่คือผีกระดาษที่อยากกินเสี่ยวจิ่วมาครั้งแล้วครั้งเล่า ครั้งที่แล้วมันได้รับบทเรียนจากผีใหญ่ ผีสองตัวนี้รู้ว่าไม่สมควรยุ่งกับเสี่ยวจิ่ว จึงรีบวิ่งหนีทันทีที่เห็นเสี่ยวจิ่วออกมาจากถ้ำเฉินต้าจีตกใจกับฉากนี้ แต่ในใจของเสี่ยวจิ่วกลับหนักอึ้งมากขึ้น ตอนแรกมีดวงตาเลือดอยู่ในอากาศ แม้แต่ผีกระดาษก็มาอยู่ที่นี่ ผีเหล่านี้ไวต่อพลังงานแห่งความตายมาก ไม่ว่าพวกมันจะปรากฏตัวที่ไหน ก็ล้วนมีผู้คนมากมายจะต้องตาย เสี่ยวจิ่วเตือนลุงโจบอกทุกคนให้ระวังตัว เกรงว่าคืนนี้จะไม่ปลอดภัย และอย่าปล่อยให้ใครเฝ้าดูถ้ำแห่งนี้ ทางที่ดีควรปิดรูไว้ก่อน โจหลี่หมิงตกอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เพราะต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่คำพูดของเขาคงไม่มีประโยชน์ ศาสตราจารย์มาเชื่อมั่นในตัวเสี่ยวจิ่วเป็นอย่างมาก เขาพูดว่าสหายสามคนเสียชีวิตจากเรื่องนี้ ไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นอีก ระหว่างทางกลับ เฉินต้าจีพูดกับเสี่ยวจิ่ว พี่ใหญ่พร้อมที่จะเปิดพิธีกรรมแล้วหรือยัง เสี่ยวจิ่วก็งง เปิดพิธีกรรมอะไร เฉินต้าจีก็ย้ำอีกว่า ก็เหมือนในหนังไง สร้างแท่นบูชา สวมเสื้อคลุมสีเหลืองของนักบวช ถือดาบทองสำริด เสี่ยวจิ๋วได้แต่ถอนหายใจ ฉันทำสิ่งที่พูดมาไม่เป็นสักอย่าง เฉินต้าจียังไม่ยอมแพ้ อย่างน้อยพี่ใหญ่ก็ควรจะวาดยันสักสองสามอันติดไว้ทางเข้าถ้ำ ติดไว้ที่ประตูหรืออะไรสักอย่าง แล้วต้องเอาไปติดหน้าผากศพทั้งสามด้วย เรายังต้องใช้เลือดไก่ด้วยใช่ไหม ฉันจะชวนพ่อไปซื้อที่ในเมือง เสี่ยวจิ๋วส่ายหัว ฉันไม่รู้สิ่งเหล่านี้เลยจริงๆ เฉินต้าจีถึงกับช็อก พี่ใหญ่แล้วคุณทำอะไรได้บ้าง เสี่ยวจิ๋วพูดอย่างเขินอาย ฉันเพิ่งเรียนวิธีเรียกสายฟ้าผ่ามา แต่ยังไม่เคยใช้เลย ไม่รู้ว่าผลออกมาจะเป็นยังไง เฉินต้าจียิ่งฟังยิ่งตกตะลึง เขาอึ้งไปสักพัก ดึงเสี่ยวจิ๋วแล้วเดินออกไป นี่นายพูดจริงๆเหรอ งั้นให้พ่อกับลุงโจพาเราหนีกันเถอะ ถ้าตอนกลางคืนมัมมี่ทั้งหมดที่อยู่ในกำแพงออกมา แม้แต่เลือดในร่างกายก็ไม่พอที่จะจัดการกับพวกมัน เสี่ยวจิ๋วปฏิเสธ ถ้าเราหนีไปจากที่นี่ แล้วคนอื่นล่ะ เฉินต้าจียังคงนิ่งเงียบ เป็นไปไม่ได้ที่จะรอจนกว่าพวกเขาจะกลับมา หลังจากคิดอยู่พักหนึ่งเสี่ยวจิ๋วก็เกิดความคิดขึ้นมา เขาวางแผนที่จะเข้าไปในภูเขา ขอความช่วยเหลือจากเหล่าเทพผู้เป็นอมตะ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป